เอาละครับเพื่อนๆก็กราบสวัสดีเพื่อนอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง TPGM Channel อีกแล้วนะครับนะสายฟรีเลิกกันหมดหรือยังสำหรับเกม Night Crow นะครับนะใครที่เป็นสายฟรียังเล่นอยู่กดไลค์กด Subscribe นะครับให้ช่อง TPGM Channel คนละหนึ่งครั้งนะครับนะสายฟรีเราอยู่ได้นะครับเรารอเลเวลสี่สิบห้าเพื่อที่จะขายโทเค็นไปเป็นเงินนะครับนะเออสายฟรีรออยู่นะครับหลายคนอาจจะเล่นตั้งแต่เซิร์ฟเปิดแล้วไม่ปิดคอมเลยป่านนี้คงจะเลเวลสี่สิบห้าไปแล้วนะครับนะแอดเลเวลแค่สี่สิบอยู่ก็ มันมันไม่ได้เล่นทุกวันอะนะครับเล่นมั่งไม่เล่นมั่งฟาร์มวันหนึ่งสี่ห้าชั่วโมงก็ปิดคอมแล้วนะครับนะเห็นเพื่อนบางคนฟาร์มไปเวลสี่สิบห้าแล้วนะครับก็ดีใจด้วยนะครับปลดล็อกคลาสสองแล้วก็ สามารถปลดล็อก ตรงโทเค็นได้แล้วนะครับ NFT โทเค็นได้แล้วนะก็ยินดีด้วยเนาะ สายฟรีเล่นยังไงให้อยู่รอดเล่นยังไงโดยที่ไม่เติมตังค์นะครับแน่นอนครับสายฟรีเนี่ยเราต้องเน้นฟาร์มขยะนะครับมาขายอยู่แล้วนะครับนะสำหรับ map นะครับที่แอดแบงค์แนะนำเลยนะครับนะก็จะเป็น map สมรภูมิสมรภูมิตรงนี้นะครับเนี่ย ได้ไหม ยูเดบาร์นะครับสมรภูมิตรงนี้นะครับก็เข้าได้ตั้งแต่เวลสี่สิบนะครับมอนนะมอนมันมอนมาเริ่มต้นเลเวลสี่สิบเนาะก็สายฟรีนะครับนะ พยายามทำของนะครับทำของอย่างเช่นเลยแบบเอาแบบทำของแบบรีบๆเลยนะก็ต้องมีพวกเอ่ออาวุธสีฟ้านะครับอาวุธสีฟ้าเป็นอาวุธ อาชีพหายละโดนโดนจนได้พูดถึงไอ้เจ๊แค่ เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่เราต้องเจอนะครับเวลาเรามาเนี้ย คือแม่งซวยจริงเว้ยมันจะมีพวกแบบที่ชอบไล่กดเราอะแม่งยิ่งจริงนะ เออกูยอมไอ้สัตว์กูยอม นะครับสายฟรีนะครับแล้วเราควรโฟกัสนะครับที่จะ craft อาวุธสีฟ้าให้ได้ให้ไวที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธหลักกับอาวุธเสริมนะครับเราต้องรีบเลยเพราะอาวุธ สองอย่างเนี่ยมันเพิ่มแม่นยำให้เราเยอะมากๆเห็นไหมอันนี้เพิ่มแม่นยำยี่สิบหน่วยแล้วเราก็สามารถหาออฟเสริมที่เพิ่มแม่นยำให้เราได้อีกครับก็เป็นอะไรที่ดีมากนะครับเราเริ่มต้นที่อาวุธหลักกับอาวุธรองจะดีที่สุดนะครับนะเป็นการเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ จะได้ทำ quest ง่ายด้วยนะครับแล้วก็ทำ quest เนื้อเรื่องต่อไปได้ง่ายด้วยนะครับ map ที่ผมฟาร์มเมื่อกี้นะครับผมพูดใหม่นะครับนะเป็น map สมรภูมิ ผมพาไปดูนี่นะครับ map สมรภูมิทำไมต้องเป็น map สมรภูมิครับแอด map สมรภูมิเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับเลเวลขั้นต่ำนะครับสี่สิบนะครับก็ใช้อัดแม่นยำประมาณหนึ่งร้อยหกสิบขั้นต่ำหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบนะครับก็ถือว่าชิวๆนะครับโดยถ้าไม่มีใครกวนนะ เพราะ map เนี่ยมันเป็น map ที่ พี เค กันเนาะนะครับนะ พี เค มันก็จะได้พวกเอ่อของปลดล็อก achievement เพื่อการฝังเพื่อการเพิ่มอัตราด้วยนะครับนะถามว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้นะครับนะ map เนี่ยสามารถ drop ไอเทมที่เราต้องใช้ในอนาคตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะหรือว่าถ้าใครไม่ใช้ก็สามารถขายเป็นเงินได้มหาศาลเลยนะครับนะม้วนคัมภีร์พวกนี้นะครับนะมีมูลค่ามากๆดูอย่างเช่นนะครับเนี่ยเลยม้วนคัมภีร์ลับรุ่งเรืองขั้นสูงขาย หมื่นแปดพัน นะครับขายอยู่ หมื่นแปดพัน นะครับสามารถเอาไปทำได้บ้าง craft อาวุธสีม่วง เห็นไหม craft ชุด craft อาวุธสีม่วงได้นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องการนะครับนะยิ่งเรามีอาวุธสูงสุดไวเท่าไหร่นะครับนะการ พี เค การ พี วี อี นะครับมันก็จะง่ายมากขึ้นนะครับอะไรมันก็จะดีมากยิ่งขึ้นเนาะนะครับม้วนคัมภีร์พวกนี้สำคัญหมดนะเห็นไหมต้นน้ำแห่งปัญญานะครับที่เป็นเอ่อ ของนะครับให้เราไป craft พวกหนังสือ skill ต่างๆนะครับก็สำคัญมากๆเลยนะครับนะของพวกเนี้ยถึงมันจะเป็นสีม่วงนะครับเราก็มีสิทธิ์ได้เห็นไหมน้ำตาเยือกแข็งที่เป็นโทเค็นตราเปลี่ยนอาชีพที่เป็นโทเค็นนะครับตราเปลี่ยนอาชีพเนี่ยเรา ต้องใช้นะครับตอนเลเวลสี่สิบห้าเพื่อที่จะไป เปลี่ยนอาชีพนะครับให้เป็นคลาสสองเห็นไหมเราต้อง craft อันนี้ก่อนเห็นไหมนี่ครับนี่ ต้องใช้นะครับใช้ตราขั้นสูงสามอันแล้วก็ใช้ตราแบบธรรมดาเจ็ดสิบอันอันนี้คือเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องใช้ต้อง craft นะครับเห็นไหม กล่องอาวุธนะครับขายไม่ได้แต่เรามีสิทธิ์ได้อาวุธสีม่วงกล่องอาวุธเนี่ยผมบอกเลยนะว่าผมได้บ่อยมากๆแต่มันไม่ได้อาวุธสีม่วงสักที <laughs> ไอ้ยังแม่งซวยยิบหายจริงกล่องเนี่ยได้บ่อยมากๆนะครับก็ถ้าใครโชคดีโชคดีหน่อยเปิดได้ดาบสีม่วง ได้อะไรเงี้ยมึงก็สบายเลยชีวิตมึงสบายไปอีกนานเลยนะครับนะแถมพวกอาวุธสีฟ้าพวกนี้นะครับก็สามารถเอาไปขายเป็นเงินได้เหมือนกันดูดิ ดูดินะ อันละพันน่ะนะครับนะอันละพันน่ะมีคนพร้อมที่จะซื้อ นะครับดูดิตราพวกนี้นะเห็นไหมอะไหล่ขั้นสูงนะครับที่เป็นโทเค็นก็สามารถขายได้นะครับ ต่างหูนะครับนะผมเคย drop ได้ต่างหูสีเขียวนะครับขายได้ประมาณห้าสิบเพชรก็เป็นอะไรที่โชคดีมากนะครับต่างหูสีฟ้าผมยังไม่เคย drop ได้เลยต่างหูเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะมีมูลค่ามากในเกม Night Crow เพราะมันเพิ่มเอ่อตรงส่วนแม่นยำนะครับให้เราค่อนข้างที่จะเยอะนะเพิ่มแม่นยำนะครับดูขายกันดิ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับนะนี่คือผมบอกวิธีการฟาร์มขยะในของแต่ละ map นะไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนี้ก็ได้เนาะนะครับแต่ผมแนะนำอยากให้เป็นแบบนี้นะครับอยากให้เลเวลสี่สิบไปดูดิไอโพรัสพวกนี้ก็สามารถขายได้เรื่อยๆนะครับเห็นไหมอาวุธสีเขียวพวกนี้มันขายไม่ได้นะครับมันกระจอกมากเลยนะครับนะ เห็นไหมครับพวกวัตถุดิบการฝังสมุดต่างๆง้าวง้าวง้าวสามง้าวเนี่ยมันจะมีง้าวอยู่สามอันนะครับเราสามารถเอามาขายได้เหมือนกันเห็นไหมพวกดูดิครับ พวกตราช่างก็ drop บ่อยอะไหล่บินเก่าๆเราก็ใช้ได้ตราเปลี่ยนอาชีพนะครับเราต้องใช้อยู่แล้วนั่นแหละทำไมผมถึงแนะนำเป็นแบบนี้ตราเปลี่ยนอาชีพเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราต้องหานะครับ ซึ่งแม่งไม่ค่อย drop เลยนะครับซึ่งแม่งไม่ค่อย drop เลยนะครับแม่งหายากมากๆนะครับตราเปลี่ยนอาชีพพวกนี้ เนาะดูดิครับเห็นไหมแถมได้เหรียญตราผลงานด้วยนะครับแบบนี้แม่งสำคัญจริง ถ้าฟาร์มแบบไม่มีคนกวนอ่ะเราฟาร์มได้แบบชิวๆเลยนะครับนะผมว่าคุ้มอ่ะนะครับที่จะฟาร์มแบบนี้ผมว่าคุ้มถามว่าถ้าฟาร์ม map อื่นได้ไหมแอดแบงค์นะครับฟาร์มได้ครับ ฟาร์มได้เหมือนกันนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราหาอะไร เออมันขึ้นอยู่เราต้องไปดูเราต้องไปดูตลาดด้วยว่า ตลาดต้องการอะไรนะครับอันนี้คือการ สอนคนเล่นสายฟรีหาเพชรใช้แบบชิวๆเพราะเพชรเนี่ยไม่มีมูลค่าเยอะนะครับนะผมแนะนำโฟกัสให้ไปที่ เอ่อ ตรงเครื่องประดับนะครับนะเครื่องประดับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยล่าสุดผมฟาร์มไอเนี่ยได้เนี่ยไอ้สร้อยคูณคูไซอ่ะ เอ้ยไม่ใช่สิไม่ใช่สร้อยคูณคูไซ ต่างหูอัมเบอร์ไนท์ป่ะวะที่ผมขายไปอ่ะ นี่ต่างหูอัมเบอร์ไนท์ตอนนั้นอ่ะ rate มันอยู่ที่สี่สิบแต่ผมขายอยู่สิบเอ็ด สิบเหรียญนะครับนะเป็นอะไรที่ทุเรศมากๆนะครับก็แนะนำนะครับถ้า จะ ขายอะไรนะครับแนะนำให้ดูราคาก่อนเนาะเนี่ยบางคนอาจจะได้ของสีเขียวอ่ะมันมีมูลค่าเหมือนกันนะดูดิของสีเขียวเก้าสิบเพชรสี่ร้อยเพชรเก้าสิบเก้าเพชรอะไรก็ว่ากันไปนะครับมันมีมูลค่านะครับมันมีมูลค่าแต่ไม่ทุกชิ้นนะครับแต่ไม่ทุกชิ้นเนาะนะครับก็ให้ดูก่อนค่อยขายนะครับ จะดีจะดีมากๆนะให้ดูก่อนค่อยขาย เครื่องร่อนพวกนี้ก็ขายได้ไหมเวลาเราคราฟกล่องเครื่องร่อนแล้วก็เอามาขายได้เหมือนกันนะครับเครื่องร่อนก็มีเอ่อมูลค่าเหมือนกัน นะให้ดูนะครับ ถ้าเป็นผมนะถ้าจะฟาร์มนะครับก็จะฟาร์มหาพวกวัตถุดิบคนเขาต้องการใช้กันนะ อย่างเช่นแร่ควอชพวกนี้นะครับเห็นไหมมันมีราคานะครับต่อให้มันจะราคาต่ำนะครับก็ถือว่าเป็นการฟาร์มขยะอย่างหนึ่งเหมือนกัน เห็นไหมนะครับพวกต่างหูพวกสร้อยอะไรพวกนี้นะครับมันก็มีราคาหมดนะครับก็หาจุดฟาร์มดีๆนะครับหรือว่าจะฟาร์มตามที่ทุกคน ต้องการก็ได้อย่างเช่นการฟาร์มหาตัว เนี่ย การฟาร์มหาตัววัตถุดิบนะครับในการยัดสมุด นะครับนะอะไรคืออะไรคือสิ่งที่ทุกคนต้องใช้นะครับ อะไรคือสิ่งที่ทุกคนต้องใช้คุณทุกคนดูได้เลยนะค่าความแม่นยำเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องใช้แน่นอนนะครับเนี่ยฟาร์มหาถุงทอง นะครับถุงทองเนี่ยกระเป๋าเป้เก่าเนี่ยอันนี้ก็มีราคานะครับนะอันละ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับใช้ยี่สิบอันอะไรพวกเนี้ยนะครับสามารถหาเงินใช้ได้แบบสบายๆเลยนะครับนะ พวกนี้เนาะเออสำหรับ ใครอยากหาเพชรใช้ก็แนะนำนะครับนะทุกวิเราสายฟรีอ่ะเราสามารถหาเงินใช้ได้แบบสบายๆอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงไม่จำเป็นต้องเติมเลยนะครับเพราะแอดแบงค์ไม่มั่นใจว่าเติมไปเติมไปประมาณเจ็ดสิบบาทมั้งครับสำหรับสายฟรีเนาะ ไปนะครับนะเดี๋ยววันนี้อ่ะนะครับสำหรับสายฟรีนะครับที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของกิจกรรมนะครับกิจกรรมต่างๆที่ G เขาจัดมาเนาะที่ทาง เอ่อ Official เขาจัดมาให้เรา อันนี้คืออะไรเนี่ย นี่เป็นกล่องอีกาเหรอ กล่องอีกา นะครับนะกิจกรรมนะครับในเกม Night Crow เนี่ยมันก็จะมาเรื่อยๆเนาะนะครับเป็นกิจกรรมตี monster ใน dungeon กิจกรรมเอ่อสำรวจใช้ทองต่างๆเช็คชื่อกิลด์นะครับการฝึกฝนเนี่ยไอกิจกรรมพวกเนี้ยมันเป็นอะไรที่ดีมากอย่างเช่นกิจกรรมล่าสุดที่ผมจะบอกก็คือ login เจ็ดวันนะครับได้พาหนะสีฟ้าถาวรเออ login แค่เจ็ดวันเท่านั้นนะ login สิบสี่วันนะครับก็จะได้เปิด เอ่อตัว skin อาวุธนะครับนะสุ่มสุ่มสุ่มอีกนะครับนะมันเป็นอะไรที่ดีมากๆสายฟรีเขาก็ยังให้ทางเลือกเราอยู่นะเอออย่างเช่นเนี่ยพวกคลาสอัญเชิญพิเศษนะครับมันก็สามารถทำ quest ได้เรื่อยๆนะครับยันสุดของสายฟรีหรือว่าถ้าใครมีตังค์จริงๆผมแนะนำให้เติมในส่วนของ อ่าตัวนี้ดีกว่านะครับนะเสบียงพิเศษแห่งปีกดำเนี่ยก็จะได้พวก รับทันทีแบบกล่องสุ่มอาวุธแล้วก็จะได้ตัวเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ด้วยแล้วก็เพิ่มแม่นยำด้วยนะครับมันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากน่าจะประมาณหกร้อย เจ็ดร้อยกว่าบาทมั้ง ถ้าใครจะเติมนะแต่ผมไม่เติมหรอกนะครับแต่ผมไม่เติมในส่วนของ quest เนื้อเรื่องนะครับในส่วนของ quest เนื้อเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากหน่อยสำหรับสายฟรีตรงนี้ผมเข้าใจเนาะ นะครับเราต้องทำใจหน่อยนะครับ ลุมได้เลยนะครับกดยาด้วยนะครับนะเวลาทำ quest เราต้องกดยาด้วยนะครับเทคนิคในการสู้มอนใน quest หรือว่าสู้บอสอะไรอย่างเงี้ยพวกที่เราสู้ไม่ได้แนะนำให้วิ่งออกได้นะมันสามารถวิ่งออกได้นะครับ เห็นไหมดูดิ ทำไมไม่กินยาวะ แม่งบางทีมันชอบไม่บางทีมันไม่ชอบใช้ยาผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะ แค่นั้นเองครับเห็นไหม เราไม่จำเป็นต้องวิ่งแช่เราสามารถเราสามารถหวดได้เลยดูดิ นะครับนะมอนพวกนี้ไม่ได้เก่งอ่ะ เดี๋ยวมันจะมีไปตีบอสอีกนะครับนะ ก็ตีได้เลย ไปดิหวดไปดิขี้กระจุยกระจายเอามึงเอาดิ เอาดิ เอาดิถ้ากูขี้มึงก็เจ็บอ่ะ เอาดิ เป็นมาเลยครับสุดหล่อ มันน่าจะมีบอสอีกครับผมว่า อย่างรวมรวมรวมโมริออนเนาะ เอาละบอสมาแล้วครับบอสมาแล้วบอสมาแล้ว โอเคนะครับนะผมไม่มั่นใจว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะเพราะเพราะชุดผมไม่ดีอ่ะ อาจจะต้องเก็บตัว ลูกน้องก่อนนะ quest นี้หลายคนไม่ผ่าน โอเคเล่นลูกน้องทีละตัวครับเล่นลูกน้องมันลูกน้องมัน เออเราถอยมาดีกว่าถอยเราถอยเราถอยเราถอยถอยก่อนเราสามารถถอยออกได้นะครับเป็นการเอ่อเว้นระยะในการปั๊มยาได้นะครับอ่าเราถอยมาก่อนนะครับให้ยามันปั๊มเนาะ จากนั้นนะครับเรากดตีเลย เออนะครับ เพราะว่าบอสอ่ะมันตีไม่แรงหรอก อ่าจากนั้นเว้นระยะออกมาอีกทีครับให้ยาปั๊มให้ยาปั๊มให้ยาปั๊มหน่อย เอ๊นะครับนะผมว่าน่าจะสู้ได้ น่าจะสู้ได้มั้งน่าจะสู้ได้แบบฉิวเฉียดอะ เพราะชุดเรากากไงต่อให้เราตีเข้าแต่ชุดเรากากอะต้องทำใจอะ เดี๋ยวกูจะแตกเดี๋ยวนะ แค่นี้เราก็ปั๊มยาได้ละ มันก็ตีเราได้ไม่กี่ฮิตหรอกครับ ดูดิเห็นนะ เป็นระยะห่างในการปั๊มยาครับนี่คือเทคนิคการสู้บอสทุก quest ทุก map เห็นไหมดูดิ ตีกูเลยตีเลยตีเลยนะครับเดี๋ยวยาเดี๋ยวรอยาขึ้นไปสักสามพันก่อน แล้วไงอ่ะ วิ่งวนๆนะครับอย่าวิ่งออกไกลนะถ้าวิ่งออกไกล quest อาจจะโดน cancel นะ ไป ลุยต่อครับลุยต่อ ตีลูกน้องมันก่อนครับ โอเคจากนั้นก็ปล่อยน่าจะปล่อย solo boss ได้เลยแหละเพราะบอสมันไม่ได้เก่งอ่ะมันตีเราทีละร้อยร้อยร้อยเลือดร้อยเอง ตีทีละร้อยสองร้อยเองนะครับดูดิแค่นี้เราก็สามารถทำ quest ด่านนี้ได้แล้วนะครับหลายคนไม่ผ่านนะ ดูได้เลยนะครับ เนี่ยไอ้นี่บอสมันก็จบแล้วนะครับง่ายๆนะครับการทำ quest อ่ะ ฟันนะครับ double ดามง double damage ถูกฟันยับหมดอ่ะไม่สนเนาะ ไม่กลัวด้วยดิ ว่าหลังๆมันไม่ค่อยได้ buff หลังๆมันไม่ค่อยได้ buff หรือว่ามัน ก็ว่าอยู่ หลังๆทำไมเหมือนมึงไม่ค่อยได้ buff เลยวะ ว่าอยู่เลย แปลก ต้อง buff หน่อยดิไม่ buff มันก็กำมาดิ มี buff ส่วนตัวเยอะอยู่นะครับดาบคู่เนี้ย นะเพิ่ม damage เพิ่ม damage สองเท่าเพิ่ม damage นะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ สู้ผมไม่ได้หรอกผมมั่นใจ ตึงกว่า โอเค จบแล้ว ถ้าเพื่อนไม่ไหวนะครับก็ถอยออกมาอีกนะครับเพื่อให้เลือดมัน delay นะครับเพื่อให้เลือดมันฮิวได้ไวขึ้นนะครับเลือดบอสนะครับมันจะไม่เด้งขึ้นนะ ย้ำอีกครั้งนะครับอย่าวิ่งออกเกินระยะเกินไปไม่งั้น quest อาจจะเริ่มใหม่ได้นะครับจากนั้นก็วิ่งเข้าไปตี ตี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 จบแล้วนะครับ quest ง่ายอย่าตายนะครับหลายคนบอกออกทำ quest ไม่ได้ผมไม่เข้าใจจังเลยอะ เอาละครับเพื่อนๆก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ วิธีการฟาร์มขยะของสายฟรีนะครับแล้วก็แอดแนะนำการทำ quest เนื้อเรื่องแบบง่ายๆให้ด้วยนะครับนะการทำ quest เนื้อเรื่องแบบนี้มันใช้ได้สำหรับทุกบอสทุกตัวนะครับแต่เราก็ต้องดูอาวุธดูชุดเราด้วยว่ามันไหวแค่ไหนนะครับถ้าเราฝืนมากนะครับก็จะเสียเลือดฟรีๆนะครับนะเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง TPGM Channel ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย